มาติดตามสถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเมื่อวานนี้หลังจากที่ทางการไทยประกาศยกระดับปิดด่านข้ามแดนทุกด่านปรากฏว่าแน่นอนค่ะวุ่นวายตลอดทั้งวันโดยเฉพาะยิ่งมีผู้คนตกค้างนะทั้ง
ค่ะ
ครับ
จากฝั่งไทยเองฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในแต่ละจุดกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นไปที่จังหวัดศรีสะเกษกันก่อนนะคะไปดูนักเรียนค่ะก็มีการซ้อมแผนอพยพกันนะคะ นี่ค่ะน้องๆนะคะกำลังซ้อมแผนหลบภัยก็นำโดยผู้นำชุมชนแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านค่ะนำคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าไม้ห้วยจันทร์ในตำบลห้วยจันทร์ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะติดพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน350คนซ้อมแผนอพยพหลบเข้าบังเกอร์แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะหากเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะคะเด็กๆจะได้รู้ว่าต้องหลบไปตรงไหนอย่างไรจะได้ปลอดภัยนะ
ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยค่ะเคยไปดูเขาซ้อมแบบนี้นะคะเชื่อไหมคุณเด็กด้วยความไร้เดียงสาของเขาอ่ะเขา
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่านี่คือการซ้อมอ่ะบางคนอ่ะน่าสงสารเด็กๆอนุบาลอ่ะวิ่งไปร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ลูก
ก็ตื่นเต้นอะเนาะ
ทุกอย่างคือมันเร้าอ่ะด้วยเหตุการณ์ด้วยเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเสียงบูดเตือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
แต่หนูต้องเรียนรู้กันนะลูกด้วยความว่าหนูอยู่ในพื้นที่อะนะ
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของจุดผ่านแดนกันบ้างคุณผู้ชมจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์ที่ศรีสะเกษนะคะซึ่งจุดนี้อยู่ตรงข้ามช่องจวมอำเภออลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยค่ะสภาพก็คือเงียบเหงาอย่างที่เห็นนะคะมีทั้งสองฝั่งปิดสนิทเลยซึ่งปกติก็จะเปิดวันจันทร์พุธศุกร์ก็จะมีเพียงเจ้าหน้าที่ประจำด่านนะคะขณะที่พ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านค่ะในตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษยอมรับว่าการปิดด่านกระทบต่อการค้าขายแต่เพื่อประโยชน์ของชาติเป็นผลดีแน่นอนค่ะ
ในแง่ของอธิปไตยของประเทศชาติถือว่าดีมั่นคง ในแง่เศรษฐกิจก็อาจจะกระทบเศรษฐกิจชุมชนบ้าง แต่ว่าถ้าในแง่ของรากหญ้าน่าสงสารประชาชนที่ไปมานะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อน แต่ถ้าพูดถึงประโยชน์ส่วนรวมแล้วเห็นว่าในสถานการณ์เช่นนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วครับ
ส่วนที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ชาวกัมพูชานับร้อยคนค่ะไปรอข้ามแดนแต่ฝั่งกัมพูชาก็ไม่เปิดด่านนะคะจึงได้แต่เฝ้ารอเจรจาหลายคนเป็นผู้ป่วยด้วยค่ะที่เข้ามารักษาตัวในไทยต้องรีบขอออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับประเทศหลังทางการไทยไปช่วยเจรจาเกือบบ่าย 3 โมงฝั่งกัมพูชาถึงได้ยอมเปิดด่านให้ชาวกัมพูชารถสินค้ารถส่งน้ำแข็งรถยนต์ประมาณ15 คันกลับเข้าประเทศ ส่วนที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและกัมพูชามาเที่ยวคึกคักเลยค่ะตลอดทั้งวันนี่ประมาณ700คน แล้วก็มีพระด้วยค่ะมีพระจากกัมพูชาขึ้นไปทำพิธีบางอย่างบนปราสาทนะคะซึ่งทหารของไทยก็เข้าไปทำความเข้าใจตักเตือนแล้วก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยนอกจากไปเยี่ยมชมปราสาทก็ได้นำน้ำดื่มสิ่งของไปมอบให้กำลังใจกับทางทหารด้วยนะคะ
ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันบ้างนะคะวุ่นวายตั้งแต่เช้าเลยอ่ะคุณผู้ชมชาวกัมพูชาประมาณ200คนได้มารอข้ามแดนแต่ข้ามไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่50นายต้องมาดูแลความเรียบร้อยกันพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันว่าจะอนุโลมให้ข้ามแดนที่ด่านบ้านคลองลึกและบ้านเขาดินเนี่ยในเวลา 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะส่วนบริเวณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพระยาและจุดผ่อนปรนการค้าบ้านหนองปลือจะให้ข้ามตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นจุดนี้ 1 ชั่วโมงนะคะส่วนรถบรรทุกเปล่าให้ข้ามที่ด่านถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาและด่านบ้านเขาดินแต่ละจุดไม่เกิน 30 คันตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 2 ทุ่ม แต่ทีเนี้ยในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงประตูชายแดนทั้งสองฝั่ง มีการเปิดให้รถพยาบาลเข้าไปรับชาวกัมพูชาด้วยนะคือป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะต้องรับเข้ามารักษาในไทยแล้วก็มีการส่งศพชาวกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ยกลับไปทำพิธีที่บ้านเกิดอันนี้ เราเต็มที่ปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมเลยนะคะคุณผู้ชม จนกระทั่ง 5 โมงเย็นที่ด่านบ้านคลองลึกประตูด่านทั้งสองฝั่งก็เปิดให้ชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศและรับคนไทยที่ตกค้างข้ามแดนกลับมาชาวกัมพูชาต่างหอบกระเป๋าเอ่ยสัมภาระเอ่ยพัดลมเข็นรถบางคนก็ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามแดนเมื่อใกล้เวลาปิดด่าน 2 ทุ่มเจ้าหน้าที่ก็ยังอนุโลมให้อีก 15 นาทีนะคะ
แต่ว่าคือบางคนก็กลับไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าหมดเวลาซะก่อนนะก็เลยต้องนอนพักที่ฝั่งไทยอะค่ะแล้วก็รอลุ้นกันอีกทีวันนี้นั่นแหละว่าเจ้าหน้าที่จะอนุโลมให้ข้ามแดนหรือเปล่านะคะสำหรับยอดคนข้ามแดนที่ด่านคลองลึก3ชั่วโมงชาวกัมพูชากลับ 7,422 คนส่วนคนไทยเนี่ยข้ามมา 1,584 คนนะคะ ไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีทางกัมพูชาขนแผงเหล็กมาปิดกั้นค่ะบริเวณเชิงสะพานข้ามแดนห้ามยานพาหนะและคนข้ามแดนแล้วก็ช่วงเช้ายังอนุญาตให้นักเรียนชาวกัมพูชานะคะข้ามแดนมาเรียนหนังสือในฝั่งไทยได้ตามปกตินะนี่เด็กนักเรียนก็เข้ามาได้นะคะตัวเล็กตัวน้อย
ค่ะ
คราวนี้มาดูผลพวงจากมาตรการยกระดับเปิดปิดด่านกันบ้างค่ะก็มีรถบรรทุกสินค้า30คันตกค้างอยู่ในไทยเพราะว่าไม่รู้ว่าด่านปิดส่วนสินค้าก็เลยต้องรอผู้ประกอบการมาเจรจาว่าต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะคะ ส่วนคนไทยที่ตกค้างในกัมพูชาเรื่องนี้ผู้บัญชาการหน่วยนาวิกโยธินและผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดให้ความมั่นใจว่าทุกคนต้องได้กลับประเทศหากมีหนังสือเดินทางถูกต้องนะคะ ส่วนที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะจุดนี้ก็เปิดให้นักเรียนจากจังหวัดเกาะกงข้ามแดนมาเรียนหนังสือได้นะ ส่วนบรรยากาศก็ บรรยากาศร้านค้าบ้างบรรยากาศร้านค้า เงียบเหงาค่ะชาวกัมพูชาปิดทุกร้านเลยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเตรียมใจไว้แล้วตอนนี้ได้แค่รอให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายอย่างรวดเร็วค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ